ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่ช่อง My Happy Dinosaur นะครับ วันนี้จะมาพบกับข้อมูลตัวอะไรก็ มารับชมกันเลยครับ สเตโกดอนเป็นสัตว์สกุลของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกช้างที่สูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าสเตโกดอน หมายถึงรากฟัน จากภาษากรีกคำว่าสเตเกนหมายถึงครอบคลุม และอีกคำคือโอดอสหมายถึงฟัน เดิมทีสเตโกดอนถูกจัดให้อยู่ในวงศ์อิเลเฟนทิเดซึ่งเป็นวงศ์เดียวกับช้าง ในยุคปัจจุบัน แต่ต่อมาได้ถูกแบ่งแยกออกมาเป็นวงศ์ของตัวเองคือสเตกอนทิเดมีชีวิตอยู่ในยุคไมโอซีนตอนปลายถึงต้นยุคไพลสโตซีนราว 1,800,000 ปีก่อน จัดว่าเป็นช้างรุ่นที่ 6 ในลำดับวิวัฒนาการของช้าง ซึ่งนับว่าเก่าแก่กว่าช้างแมมมอธซึ่งถูกจัดอยู่ในรุ่นที่ 8 ที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเสียอีก สเตโกดอนจัดว่าเป็นช้างโบราณที่ เชื่อว่ามีสายพันธุ์ กับช้างในสกุล อิเลฟัสหรือช้างเอเชียในปัจจุบันเป็นไปได้ว่าช้างเอเชียอาจสืบสายพันธุ์หรือวิวัฒนาการมาจากสเตโกดอน นอกจากนี้แล้วสเตโกดอนยังถือว่าเป็นช้างที่มีลักษณะร่วมกันของช้างเอเชีย กับมาสโตดอนซึ่งเป็นช้างโบราณอีกสกุลหนึ่งที่สูญพันธุ์ไปแล้วเช่นกัน สเตโกดอนมีรูปร่างสูงใหญ่บาง ตัวที่ถูกค้นพบอาจมีความสูงได้ถึง 4 เมตร มีลักษณะทั่วไปคล้ายกับช้างในยุคปัจจุบัน กะโหลกมีขนาดใหญ่ ขากรรไกรสั้น ไม่มีงาล่าง ฟันกรามประกอบด้วยสันฟันแนวขวาง 6-13 สัน มีลักษณะเด่นคือมีงาอีกหนึ่งคู่ ที่ยาว งอกออกจากมุมปากทั้งสองข้าง มีลักษณะชิดติดกันซึ่งในบางชนิดมีความยาวได้ถึง 3.3 เมตร งวงไม่สามารถแทรกลงตรงกลางได้ งานั้นได้ขวางงวงไว้ จึงทำให้งวงต้องพาดไปไว้ข้างใดข้างหนึ่ง ซากดึกดำบรรพ์ของสเตโกดอนถูกค้นพบในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทยค้นพบที่ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา และอำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล โดยที่จังหวัดสตูลนั้นถูกค้นพบในถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นถ้ำที่มีน้ำทะเลไหลผ่านพื้นถ้ำด้วยความยาวกว่า 4 กิโลเมตร เดิมชาวบ้านเรียกที่นั่นว่าถ้ำวังกล้วย แต่ปัจจุบันได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นถ้ำเลสเตโกดอนจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดด้วย
จบกันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปวันนี้ก็มีเท่านี้ ถ้าเสียงแปลกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ อัดตอนดึก ก็ไปเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ แม้เธอไม่หัวซา ลาก่อนครับ